สวัสดีค่ะมือใหม่ทุกคน สอนเทคนิค การดูพิมพ์ว่าร้อนหรือไม่ร้อนนะคะจับตรงนี้ลูกนะคะจับที่โคนพิมพ์ตรงนี้ถ้าฝั่งนี้ร้อนนะคะถ้าจับแล้วรู้สึกว่าเขาร้อนนะคะสลับให้อีกฝั่งหนึ่งร้อนด้วย ครั้งแรกนะคะ เทสแป้งก่อนแผ่นแรกหน้าพิมพ์ของเราจะโดนน้ำมันนะลูก นะคะหยดนิดนึง หยดนิดเดียวเทสแป้งก่อนนะคะว่าแป้งเขาร้อนได้ที่ หรือยังนะคะแค่นั้นเองนะหยดก่อน แล้วก็เปิดดู เนี่ย แผ่นแรกคือเขาจะโดนน้ำมันประมาณนี้เลยอันนี้ยังสุกไม่ได้ที่ยังสีขาวยังไม่ใช่สีที่เราต้องการนะ เนี่ยจะสีประมาณนี้นะคะเขี่ยทิ้งไปเลยนะคะแผ่นแรกเขี่ยทิ้งไปก่อนแล้วหาผ้ามาเช็ดนะคะหาผ้าแห้งผ้าสะอาดนะ ไม่แนะนำผ้าเปียกนะลูกเอาผ้าแห้งเลยมาเช็ด หน้าพิมพ์ แล้วก็รอให้เขาร้อนอีกนิดนึง นะคะรอให้เขาร้อนอีกนิดนึง นะพอเขาร้อนได้ที่สามารถทำได้เลย นะคะ โอเคค่ะแบ่งปันความรู้กันนะคะ